นี่คือ FIFINE T หกแปดแปด ไมค์ไดนามิกมาพร้อมขาตั้ง ดีไซน์สวยดูมินิมอล
Sweetness.
ในเซตก็คือไมค์ เค หกแปดแปด และขาจับไมค์ บี เอ็ม แปดแปด นั่นเอง ขาตั้งมันแบบ low profile มีให้เลือกทั้งสีขาวและสีดำ สามารถเก็บสายได้ ตัวไมค์สามารถเชื่อมต่อได้ทั้งมือถือและคอมพิวเตอร์ พอร์ตการเชื่อมต่อจะเป็น ยู เอส บี ซี และสาย เอ็กซ์ แอล อาร์ เนื้อเสียงเหมาะสำหรับทำพอดแคสต์ เพราะตัวไมค์สามารถตัดเสียงรบกวนได้ในระดับหนึ่ง อุปกรณ์ที่ให้มาในกล่อง ไมโครโฟนพร้อม shock mount สาย ยู เอส บี C to A อะแดปเตอร์ ห้าทับแปด สำหรับขาจับไมค์ แขนจับไมค์ บี เอ็ม แปดแปด
Sweetness.
คู่มือการใช้งาน สามารถสั่งซื้อได้ที่ GGP by GadgetPlay